สวัสดีครับ ผมมนตรีชาติวิชิตนะครับ ปัจจุบันเกษียณจากงานเอกชน เมื่อก่อนทำธุรกิจของครอบครัวนะครับ โดยหลักสูตรเนี่ยคงจะครอบคลุมเนื้อหาที่มันควรจะเป็น เอ็ม หนึ่ง เนี่ยผู้เรียนควรจะรู้อะไรบ้าง ถ้าคุณไปสอบเนี่ยควรจะสอบผ่านเกณฑ์เพื่อจะให้คุณเข้าใจในระดับที่ B บวกขึ้นอ่ะผมว่านะครับ เนื้อหาที่เรียนก็ยอมรับว่าเยอะ แต่ว่าคือเข้าใจอ่ะแต่ละหัวข้อที่อาจารย์แต่ละท่านมามาอธิบายให้เนี่ยผมว่าอาจารย์ก็พร้อมส่งมอบข้อมูลให้ โดยส่วนตัวเนี่ยวิทยากรให้ข้อมูลอะไรผมว่าผมเข้าใจหมดนะ มีครับ ยังรู้สึกว่าตัวเองเพิ่งจะเริ่มก้าวเท้าเข้ามาทางด้านการเงินนะครับ ผมคิดว่าผมอาจจะลองดูพอร์ตลูกค้า หรือว่าโดยพาตัวเองเข้าไปเริ่มลงทุนบ้าง แล้วก็ทำให้การออมเงินหรือว่าการวางแผนการเงินในส่วนของบริษัทประกันชีวิตเนี่ยให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น โดยแบ่งความชัดเจนในแง่ของ wording ว่าการออมเงินผ่านกรมธรรม์กับการออมเงินผ่านธนาคารเนี่ยมันมีข้อดีกันคนละแบบ ถ้าลูกค้าสะดวกที่จะออมเงินทางฝั่งบริษัทประกันเนี่ยก็เป็นแบบไหนได้บ้าง ซึ่งมันอาจจะมีใกล้เคียงกับทางฝั่งธนาคารอะไรประมาณนี้แต่ว่าขึ้นอยู่กับพื้นฐานการศึกษาของลูกค้าที่จะมาใช้บริการ ก่อนอื่นต้องชมก่อนเลยว่าตอนที่หาหลักสูตร เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เพื่อที่จะเข้าอบรมเนี่ย thaipFA นี่เหมือนกับเป็นตัวอย่างของขององค์กรที่พร้อมจะให้ความรู้ทางด้านการฝึกอบรมสำหรับคนทั่วไปนะครับ สิ่งที่ชอบมากก็คือการสื่อสาร สื่อสารในแง่ของการที่ให้ข้อมูลในเพจ หรือว่า ไลน์ หรือว่าจะ direct มาถามทางเจ้าหน้าที่ทางทีมงานอะไรเงี้ย คือได้ข้อมูลมาแบบไม่มีอะไรที่มี question mark อยู่ในหัว คือเคลียร์มันก็เลยทำให้ผมเองโดยส่วนตัวก็คือมั่นใจว่าองค์กรเนี้ยเราน่าจะใช้เป็นที่พึ่งในการที่จะพัฒนาตัวเองทางด้านการเงินนะครับ ผมเองเนี่ยอาจจะมาทางสายนักธุรกิจไอ้ wording ต่างๆอาจจะผ่านหูผ่านตาอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ไปลึกซึ้งกับมัน ก่อนมาอบรมเนี่ยโอเคพอได้ข้อมูลทางด้าน ไอ ซี มาปุ๊บหรือว่าทางด้านประกันมาปุ๊บเนี่ยการเรียนเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราเริ่มนำข้อมูลที่เราเคยมีประสบการณ์เนี่ยมาจัดการมาจัดสรรให้มันเข้าร่องเข้ารอยเพื่อจะให้เป็น pattern เกี่ยวกับการใช้คำว่าวางแผนการเงินซึ่งแน่นอนวางแผนก็ต้องมีข้อมูลลูกค้าข้อมูลอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อิงกับข้อมูลทางด้านวิชาการที่เอามาเสริมเข้าไปทำให้มันดูน่าเชื่อถือมากขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่ชอบมากก็คือเรื่องของจรรยาบรรณทุกๆ step การทำงานในด้านการเงินเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงกับการที่จะทำให้เรามีความคิดไปในทางที่ไม่ดีเนาะ ไม่มีนะครับ ถ้าถามผมนะผมไม่มี ตอนนี้อย่างที่บอกว่าผมดูแลสุขภาพนะออกกำลังกาย แล้วก็เลยได้ยินหลาย ๆ ครั้งว่าก่อนหน้านี้คำว่าเกษียณนี่อาจจะแบบเป็นคำพูดที่แบบเออพักผ่อนทำเกษตร slow life แต่การที่เราดำรงอยู่แบบเนี้ยถามว่าดีไหมมันก็ดีนะ แต่ถ้าเรารู้สึกเรามีอะไรอยู่ในตัวเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างคุณค่าขึ้นมาได้ ข้อมูลและประสบการณ์ที่เรามีอยู่เนี่ยมันคงจะหยิบยื่นและแบ่งปันให้กับคนรุ่นน้องหรือว่าคนรอบข้างได้ แต่ตัวเราเนี่ยถ้าเรารู้สึกเราอยากจะพัฒนาหรืออยากจะเรียนรู้อะไรที่เราเคยคิดอยากจะเรียนมาก่อนหน้านี้ก็ต้องพาตัวเองเข้าไปเรียนรู้ทุกครั้งที่มีการสอบเนี่ยเราอาจจะไม่เร็วเหมือนคนรุ่นใหม่เนาะแต่มันก็มีเวลาและมีเนื้อหาซึ่งเขาเรียกมีกฎกติกาที่เหมือนกัน อันไหนที่เราช้าเนี่ยเราก็จะค่อยๆทำแล้วก็ละเอียดมากขึ้นอย่างน้อยๆเนี่ยมันทำให้เราสมองเราเนี่ยตื่นตัวมีการเรียนรู้แล้วก็มีการดึงข้อมูลเก่ามาใช้พิสูจน์ตัวเองตอนที่สอบ ไอ ซี นั่นแหละ <laughs> ว่าอืมมันก็ได้อยู่นะไหนลองไป พี สอง ซิอะไรอย่างเงี้ยเออ พี สองแล้วเอา พี สาม ซิอะไรอย่างเงี้ยเออรู้สึกสนุกแล้วก็ชอบกับมันอ่ะเดี๋ยว M เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ที่จะสอบเนี่ยจะทำให้ดีที่สุดจะวางแผนอย่างน้อยก็ทำให้ทันนะครับ